สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอคลิปพิเศษครับ เป็นคลิปที่แนะนำอุปกรณ์ตกปลาครับ ก็คือวันนี้จะมาแนะนำอุปกรณ์ตกปลาก็คือจะเป็นส่วนของ สายเอ็นนะครับ ก็คือ ผมเป็นนักตกปลาที่ชอบตกปลาเกี่ยวพวกสปิวนะครับ สปิวเนี่ยก็คือ ว่าด้วยเรื่องเอ็นเลยนะครับ เอ็นในการตกสปิวนี่คือหนึ่ง ต้องจมน้ำไวครับ แล้วก็มีความเหนียวครับ ซึ่งผมใช้มาโอ้โหหลายยี่ห้อมากครับ ที่ผมแนะนำนะ ก็จะมีที่ผมเจอของดีก็คือตอนนี้คือเจอยี่ห้อนี้ครับเบอร์เกล่ แต่เบอร์เกล่ตัวนี้ก็คือจะเป็น เป็นสายฟลูโรคาร์บอนนะครับ ก็คือสายฟลูโรคาร์บอนเนี่ยคือมันเป็นสายอีกชนิดหนึ่งอีกประเภทหนึ่งในตระกูล เอ็น นะครับ ก็คือ เอ็น บางตัวก็จะเป็น เอ็น โมโน อะไรพวกเนี้ยเป็นเป็นพลาสติกธรรมดาอะไรเงี้ยครับ อ่าถ้าเป็นฟลูโรคาร์บอนนี่ก็มันก็จะมีวัสดุที่ดีขึ้นมา ครับ ทนทานแรงเสียดทานดีกว่าครับ ราคาสูงกว่า แต่ ข้อดีของฟลูโรคาร์บอนคือหนึ่งจมน้ำดีนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่ายี่ห้ออื่นจะจมน้ำดีเหมือนยี่ห้อนี้หรือเปล่า ก็คือผมไปตกมาประมาณ สองสาม ครั้งนี่ผมโคตรชอบเลยนะครับ ซึ่งผมเคย ค้นหาเอ็นแบบเนี้ยค่อนข้างที่จะ โอ้ หลายยี่ห้อเสียเงินไปหลายพันเลยนะครับ แต่ผมมาเจอยี่ห้อนี้คือดีครับ ดีมากๆครับสำหรับคนที่ชอบตกสปิวนะ แต่ถ้าเป็นชิงหลิวก็เอาแบบอื่นก็ได้นะครับ มันเพราะว่ามันจะจมน้ำดีกว่า แต่ถ้าเป็นสปิวนี่คือมันก็จะมีปัญหาเรื่องการ ตี ทอยออกไปไกลๆ แล้วก็สายก็จะมีการขดอะไรเงี้ยครับ ขดเป็นม้วน ก็จะมีข้อเสียในการตกเสีย action เสีย เสียเวลาในการตกต้องมาไล่สายต้องมากดให้จมน้ำอะไรพวกนี้ อันนี้คือ ตีออกไปสายเจอน้ำมันจะคลายตัวค่อนข้างง่าย แล้วก็ จมน้ำค่อนข้างไวครับ แล้วก็ถ้าเป็นยี่ห้อนี้ก็จะมีความยาวอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบแปด เมตร ก็คือมันจุเข้าสาย เข้ารอก จุสายเข้ารอก เบอร์ เบอร์ที่ใหญ่ๆได้ครับ อันนี้ผมใช้เบอร์ สองพัน ของยี่ห้อ แซปนะครับ ซึ่งบางยี่ห้อนี้มันจะให้มาประมาณ หนึ่งร้อย เมตรนะครับ แต่มันใส่ไม่เต็มนะครับ แต่อันนี้คือใส่เหลือเลย นี่เหลือเลย ก็ทำเป็นสายหน้าได้ครับ สำหรับเอ็นที่ ตกสปิวก็ดีๆ ตอนนี้ที่ผมชอบเลยก็คือ นี่ครับ เอารุ่นนี้เลยครับ เบิร์กเล่ครับ วานิสครับ เป็นฟลูโรคาร์บอนนะครับ ก็คือเราจะเลือกใช้งานก็แล้วแต่จะชอบครับ เป็นหกปอนด์ก็ได้ แปดปอนด์ก็ได้ สิบปอนด์ก็ได้ แต่ผมชอบ สิบปอนด์นะครับ ผมเน้นเอาชัวร์นะครับ แต่ถ้าแปดปอนด์ก็จะก็จะดีกว่าครับ ข้อดีของสายพวกนี้ก็คือจมน้ำไวครับ คลายตัวดี แต่ข้อเสียก็คือ เนื้อมันจะแข็งกระด้างครับ ของ ของตัวเอ็นนะครับ ข้อเสียของเขาก็จะมีประมาณนี้ครับ ราคาด้วย ครับ แต่ ผมให้ คะแนนก็ สิบ คะแนนนี่ผมให้แปดเลยนะครับ สำหรับตัวนี้ครับ จมน้ำค่อนข้างดีครับ คลายตัวไวครับ เรื่องทนทานนี่ก็ไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว เพราะว่าสายฟลูโรคาร์บอนนี่คือเน้นเน้นเรื่องความทนทานอยู่แล้วพวกนี้ครับ รอกตัวนี้ ผมใช้มา ก็คือความจุสายนี่ก็ประมาณเกือบหนึ่งร้อยแปดสิบเมตรอะตัวนี้นะครับ บางยี่ห้อที่เอ็นเขาให้มาส่วนมากเขาจะบรรจุมาแค่ ร้อยเมตร อันนี้ก็ใส่มาสองร้อยยี่สิบแปดเมตร ก็ใส่ได้คุ้มๆเหลือๆนะครับผม แนะนำครับผมดีแล้วก็บอกต่อครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ